คุณผู้ชมคะและในช่วงเวลานี้ยานสำรวจดาวอังคารจู้หรงของประเทศจีนกำลังเดินหน้าทำหน้าที่อย่างขมักเขม้นทีเดียวนะคะแต่ละวันก็ได้ขึ้นไปสำรวจและถ่ายภาพพื้นผิวดาวอังคารจนถึงวันนี้ขึ้นไปอยู่บนดาวอังคาร 92 วัน หรือคิดเป็น 90 วันบนพื้นโลกค่ะและได้ส่งหน่วยภาพความจำต่างๆกลับมาเป็นความจุไม่ต่ำกว่า 10 กิกะไบต์แล้วนะคะเพื่อที่จะทำบันทึกเกี่ยวกับพื้นผิวดาวอังคาร การสำรวจของยานจู้หรงก็เป็นเสมือนกับการเปิดเผยข้อมูลจากประเทศจีนนะคะที่ทำให้ได้ทั่วโลกได้เห็นข้อมูลเกี่ยวกับดาวอังคารซึ่งก็จะเป็นข้อมูลสำคัญในการศึกษาและวิจัยต่อไปในอนาคตด้วยติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพนาค่ะ
ฉันคือจู้หรงจากประทับตาประเทศจีนบนดาวอังคาร ยานสำรวจดาวอังคารจู้หรงปฏิบัติภารกิจบนพื้นผิวดาวอังคารเป็นเวลานานกว่า 90 วันแล้ว อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ทุกตัวเปิดใช้งานและได้รับข้อมูลมากมาย ถือเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจการสำรวจด้วยความสำเร็จ บนยานจู้หรงติดตั้งเครื่องวัดทางวิทยาศาสตร์ 7 ชนิด ทำงาน 90 วันบนดาวอังคารหรือประมาณเท่ากับ 92 วันบนโลก มีการเดินทางรวม 889 เมตร ได้รับข้อมูลดิบประมาณ 10 จิกะไบต์ เกี่ยวกับชั้นดิน สารบนพื้นดิน สิ่งแวดล้อม และอุตุนิยมวิทยา รวมถึงยังได้ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิและความเร็วลมบนพื้นผิวดาวอังคารด้วย ซึ่งในฐานะมีหน้าที่สำรวจดาวอังคารครั้งแรก ยานสำรวจจู้หรงได้ประทับตาประเทศจีนเกี่ยวกับดาวอังคารเป็นอย่างมาก เช่นถ่ายรูปรอบดาวอังคาร ได้ภาพถ่ายจีนกับดาวอังคาร ถ่ายภาพของยานลงจอด และเก็บภาพธงชาติจีนบนดาวอังคาร ซึ่งเป็นการประทับตาประเทศจีนจากภาพที่เปิดเผยออกมา มีชาวเน็ตพบว่าจากการเดินทางของยานสำรวจดาวอังคาร มีร่องรอยปรากฏเป็นตัวอักษรจีนคำว่าจ้งที่แปลว่าจีน ถือเป็นการออกแบบด้วยความตั้งใจ เพื่อให้ยานสำรวจดาวอังคารสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัย สำนักข่าวซินหัวรายงานว่ายานสำรวจจู้หรงขององค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีน สามารถปฏิบัติภารกิจตามแผนที่วางเอาไว้ โดยวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา ยานเดินทางไปที่ 889 เมตร ตามแผนที่วางเอาไว้ พร้อมกับส่งภาพถ่ายชุดใหม่ในวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา ยานสำรวจเคลื่อนที่อย่างเสถียรและปฏิบัติงานได้ดีด้วยพลังงานที่เพียงพอ ขณะที่อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ติดตั้งเอาไว้สามารถตรวจสอบได้ดี หลังจากนี้ยานสำรวจจู้หรงจะเคลื่อนตัวสู่เขตแดนระหว่างทะเลโบราณกับดินแดนโบราณทางตอนใต้ของยูโทเปียพลานิเซียทางซีกเหนือของดาวอังคารและจะดำเนินภารกิจเพิ่มเติมต่อไปด้วย ซึ่งยานจู้หรงปฏิบัติงานสำรวจและตรวจสอบเป็นวงรอบระยะเวลา 7 วัน ใช้กล้องนำทางบันทึกภาพภูมิศาสตร์ทำหน้าที่เก็บข้อมูลภูมิประเทศตามเส้นทางเพื่อเลือกเป้าหมายในการตรวจสอบ มีการใช้เรดาร์สำรวจพื้นผิวรวบรวมข้อมูลโครงสร้างพื้นผิวดิน เพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ว่าจะพบน้ำใต้ดินหรือพบน้ำแข็งหรือไม่ มีเครื่องตรวจจับสนามแม่เหล็กพื้นผิวทำหน้าที่เก็บข้อมูลสนามแม่เหล็กในพื้นที่ และสำรวจกระบวนการวิวัฒนาการของสนามแม่เหล็กบนดาวอังคารด้วย ยานจู้หรงถูกส่งไปพร้อมกับยานโคจรดาวอังคารที่ชื่อว่าเทียนเว่น1เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ก่อนที่จะแยกชิ้นส่วนจากยานเพื่อลงจอดที่บริเวณที่ราบต่ำยูโทเปีย และปล่อยยานสำรวจภาคพื้นดินจู้หรงทำหน้าที่ศึกษาพื้นผิวดาวอังคารมีอายุภารกิจประมาณ 90 วัน ทีมนักวิจัยจีนสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการสำรวจดวงจันทร์และอวกาศในห้วงลึก โดยจะมีการเผยแพร่ข้อมูลเป็นประจำทุกเดือน มณีนาถอ่อนพันนา ThaiPBS รายงาน